โอเค ครับผมในคลิปนี้ก็มาดูเรื่องไม้กระบองนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการจับล็อกจับปลดนะครับนะเดี๋ยวผมทำให้ช้าก่อน นะครับนะ นะเช่น มาลักษณะนี้นะที่เคยนำเสนอไปก่อนละนะครับนะ อันนี้เราจะปลดเลยนะครับผมตี ปลดนะอันที่หนึ่งเนาะ หรือมา จับนะผมจะตีผ่านจากกัน นะจับนะครับนะเนี่ยผมอาจจะ สอดเข้า นะ แล้วกด อ่าเห็นนะครับ บางทีของพวกนี้มันมันตามมันตามท่าเป๊ะๆไม่ได้นะครับนะโอเคเราจำท่าได้นั่นแหละ แต่เวลาใช้เนี่ยมันตามท่าเป๊ะๆไม่ได้นะครับมันต้องประยุกต์เอานะต้องปรับเอาทำการปุ๊บ นะอย่างเงี้ยบางทีมันไม่มีตามท่าที่เราฝึกนะเราก็ต้องรู้จักที่จะ ประยุกต์ปรับเอาใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมนะครับผมก็อาจจะใช้ลักษณะของการพลิก นะ เห็นนะครับมาปุ๊บ นี่การยังไงการนี้ใช่ไหมอ่าการนี้ผมอาจจะ มา สอดเข้า แล้ว นะกดโอเคมาใหม่ปุ๊บที่ทางไหนก็ได้ลอง นี้ อ่าตีอาจจะกันอย่างนี้จับกดใหม่ปุ๊บ นะกันจับล็อก เข้า นะ แบบนี้เห็นนะครับนะ เพราะเวลาฝึกมันจะมีท่าให้ฝึกเลยครับนะเทคนิคการปลดเทคนิคการจับล็อกแบบมาตรฐานนะนะ แต่ ถ้าเราจำแต่ท่านะครับมันจะค่อนข้างใช้ยากมาก ในสถานการณ์จริงนะเพราะว่าบางทีเราเราไม่รู้ว่าเขาตีมาจากที่ทางไหน นะ แล้วมันมีการตอบสนองยังไงนะครับ บางทีมันไม่เป็นไปตามภาพที่เราฝึกอ่ะ เขาอาจตอบสนองอีกแบบหนึ่ง อ่าอย่างนี้ นะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราเข้าใจ concept เข้าใจหลักการของ ท่าที่เราเรียนมานะมากแค่ไหน นะครับที่ทางไหนก็ได้จะลง เนี้ยนะ ผมเข้า เขาจับใช่ไหมนะครับมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจเทคนิคและหลักการ มากแค่ไหน นะแค่ไหน นะครับนะ ถ้าเราเข้าใจ มันก็จะค่อนข้างจะ ง่าย นะถ้าเราเข้าใจนะเพราะต้องยอมรับครับสถานการณ์จริง มันเป๊ะไม่ได้นะบางทีมันมันเกิดอะไรก็ไม่รู้เขาอาจจะทำอะไรไม่รู้ในการ มาอย่างนี้นะซึ่งมันไม่เหมือนที่เราฝึกนะครับนะเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะแก้ไขสถานการณ์ ต่างๆนะครับโดยใช้ความเข้าใจในหลักการที่เราเรียน อ่ะอย่างนี้ผมล็อกละนะ โอเคมาเลย นะผมอาจจะ เล็งไว้โดยการแทงอาจจะทำอะไรได้ ปัดนะโอเคนะครับนะ ผมต้องแก้ละ คือถ้าเราจำแต่ท่าเนี้ยบางครั้งมันไม่มีอ่ะ ทำไงวะนะอาศัยหลักการเอา นะเข้า นะกดออก แล้วค่อยอะไรก็ว่านไปนะครับนะเดี๋ยวลองดูอีกสักสองสามทิศทาง นะมาละ นะมาละ นะ มาละ กันได้ไหม กันยากนะ มาละ ก็หัดนะครับหัดเล่นอย่างนี้ช้าๆก่อนนะให้เราชินก่อน นะหัดเล่นช้าๆก่อน จากหลายทิศทาง นะหลายทิศทางนะหลายทิศทางในเราในการที่เราจะทำเล่น นะครับนะ นะอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างก็เริ่มเริ่มต้นนะครับนะทำช้าๆไปก่อน ลองไปดูลองดูไปก่อนหลายทิศทางนะ นะหลายแง่มุมที่เราทำได้ นะ โอเคอย่างนี้นะ มันอย่างนี้มันไม่มีท่าที่เราเรียนนะแต่ผมว่าอย่างนี้ผมได้เปรียบในการที่จะ งัดออก แล้วล็อกแขนเขาโอเคนะครับนะดูใหม่นะครับ รอบหนึ่งหาละกันใช่ไหม นะ มาละ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะฝึกตามท่าก่อนมาตรฐาน เสร็จแล้วค่อยฝึก จากทิศทางต่างๆนะเพื่อให้เกิดความเคยชินนะเกิดความคุ้นชิน นะ ในการใช้เทคนิค ครับนะให้เราคิดประยุกต์อ่ะนะ ใส่หลักการเป็นหลักคิดประยุกต์ท่าเอา นะว่าเราทำอะไรได้บ้าง นะครับนะทำอะไรได้บ้าง นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าสวัสดีครับผม